สวัสดีค่ะ ฝากช่องเอ่อ Natty Channel ด้วยนะคะ ชวนกินค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรมาก กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนดูร้อยห้าสิบคนดูนะคะ วันนี้ ที่ติดที่ติดตามนะคะ ไม่มีอะไรมากก็อยากจะมาบอกว่า วันนี้เลี้ยงลูกก็เนาะ ไม่มีเวลาดูตัวเองเลยนะคะ ไม่ค่อยได้แต่งหน้าแต่งตา ไม่ค่อยได้ดูตัวเอง ไม่รวยเหมือนคนอื่นเขา เนาะ เราก็อยู่ ดำๆอย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้แต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวกับเขาไม่ได้รวยแบบเขาบ้านยากจน เลี้ยงลูกไป มารีวิวมะม่วง มะม่วงมัน กินกับลูกสาว ลูกสาวยิ้มดิคะ มองกล้องสิคะเอ๊ะยิ้มก่อน ยิ้ม ยิ้มดิลูก <laughs> ยิ้มให้คนดูก่อนเร็ว ไม่ร้องนะคะ ไม่ร้องนะคะ เด็กดีนะคะ คนเก่ง คนเก่งนะคะ อืม เดินทำงานคนเดียว ค่ะนี่ ที่สถานที่ทำงาน ผู้รับเหมาก่อสร้าง จะได้ยินเสียงที่ทำงานนิดนึงเขาจะ ฉาบปูน ฉาบอะไร ทำอะไร สถานที่ทำงาน มันมีแดด นะคะก็กินมะม่วงไปด้วยคุยกับลูกไปด้วยเล่นกับลูกไปด้วย <laughs> ก็เลยไม่สะดวกอัดคลิป <laughs> ไม่มีอะไรมากก็อยากจะมาบอกแค่นี้นะคะ รักทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะ